สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมารีวิวตะไบสร้างมีดนะครับผม ตะไบตั้งมีดนะครับเหล็กตะไบเป็นเหล็กที่มีความแข็งนะครับผมถึง หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด ร็อกเวลนะครับใช้ในการขัดถูเหล็กที่อ่อนกว่านะครับเรียกว่าตะไบนะครับผมเราเอามาสร้างมีดนะครับเป็นมีดปลายแหลมสำหรับการซอยนะครับผมก็เบตเตอร์เลตฟันเล็กๆน้อยนะครับผม มาเชิญชมการทดสอบกันก่อนนะครับ ไป เชิญชมการทดสอบครับเหล็กตะไบกันก่อนครับเล่มที่หนึ่งครับ โอ้โหคมหวานเจี๊ยบครับ เล่มที่สองครับ สวบสวบสวบโอ้โห นะครับ เล่มที่สามครับ โอ้โห นะครับ เหล็กตะไบสร้างมีดนะครับ สร้างจากเหล็กตะไบนะครับเป็นมีดนะครับจำนวนเจ็ดเล่มนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับแปดถึงเก้านะครับแปดเก็บถึงเก้านิ้วนะครับ เล่มที่สองเก้านิ้วสามเก้านิ้วสี่เก้านิ้วนะครับห้าเก้านิ้วหกเก้านิ้วครึ่งนะครับผม เล่มสุดท้ายอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับผมน้ำหนักสองร้อยกรัมนะครับผม ก็ความกว้างของคมก็อยู่ประมาณนะครับสี่เส้นนะครับผมสี่เส้นนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับก็คมกว้างอยู่ประมาณสี่เซนครึ่งนะครับผมคมจัดตัดกระดาษทุกเล่มนะครับ ตะไบสร้างมีดเป็นเหล็กที่สร้างค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ สวบ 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 สวบสวบ นี่เล่มเล็กครับเล่มสุดท้ายครับแปดนิ้วนิดๆนะครับผม นะครับผม แล้วก็แถมเล่มใหญ่นะครับผม ง่ายๆนะครับ เล่มใหญ่สิบสองนิ้วนะครับทรงสวยนะครับทรงปลายมีดนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
อยู่เล่ม นะครับ ด้ามประดูนะครับรัดท้ายนะครับผม ส่วนนะครับ เล่มเล็กนะครับผมจับต้องง่ายน้ำหนักเบาแค่สองร้อยกรัมนะครับราคาเล่มละหกร้อยบาทพร้อมส่งพร้อมฝักนะครับ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามขอขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ